ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชายอัดสายฟรีคนดีคนเดิมนะครับผมโอ้โหแน่นอนจริงๆอ่ะช่องเรา นะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ย คือผลิต คลิปเนี่ยสาระทั้งนั้นนะเออ ก็ใครที่เข้ามาดูใหม่หรือว่าเป็น คนดูประจำของเรานะผมก็ฝากกดไลค์นะผมหน้าใหม่ก็ฝาก กดซับนะผมนิ้วว่างๆเนี่ยคือแบบนั่ง ดูนั่งฟังนั่งรับชมกูเนี่ยเออนะอย่าได้แต่นั่งดูนะไม่งั้นนิ้วแม่งแบบติดเตียงไอ้เหี้ย นิ้วแม่งจะแบบเออไอ้เหี้ยใช้งานกูทีอะก็ใช้งานด้วยการกดซับช่องชายอัดนะโอ้โหกดไลค์ด้วยกดแชร์ นะ แล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะผมเรามาจัด tier list ตัวละครที่สายฟรีนั้น มักจะใช้กันนะครับผม คือจัดจัดตามใจกูอะเออ ไอ้เหี้ยอาจจะมีคนค้านว่าแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มึงมั่วนะมึงมั่วนะก็คอมเมนต์ได้นะผมว่าตัวไหนที่แบบเออ เขาใช้กันบ้าง สำหรับส่วนตัวผมผมก็ใช้พวกตัวนี้นะ ก็มาเริ่มกับอันดับสิบกันก่อนเลยครับผมอันดับสิบนะครับผมอยู่กับนี่ครับ โคนี่เศรษฐี คือเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ถ้าไม่มี เอ่อเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับผม เออจ้างไม่พูดไปเลยถ้าไม่มีดาวินชีนะครับผมคือใช้อันเนี้ย ขัดขัดไปก่อนคือแบบใช้แทนกันได้อะมันก็ก๊อปเหมือนกันนะครับผมสำหรับ skill แรกครับผมเป็น skill buff ก็คือเพิ่มเลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วเพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม ความแม่นยำในการโจมตีเนี่ยเออ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูก็ไม่รู้ว่าเพิ่มมาทำเหี้ยอะไรอันสุดท้ายนะ <laughs> ไม่ค่อยมีมีผลสักเท่าไหร่แล้วก็ skill ที่แบบ นะเรียกได้ว่า ดีดีดีก็คือ อะไรอะสินบนอ่ะ ไอ้เหี้ยคือแบบตากูไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะเออเมื่อคืนไม่นอนละเหี้ย skill นี้ครับผมก็ทำการ เอ่อยัดตังใต้โต๊ะฝั่งตรงข้ามเพื่อให้มันเป็นฝั่งเราไม่ใช่ก็คือก๊อปมาเออ เรียกกันง่ายๆ แล้วผมก๊อปมา ลดความแม่นยำทักษะที่แบบ เออกูจะพูดเหี้ยอะไรช่างแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็แทรกซ้อนออกมาผมไปอันดับต่อไปฮะเดี๋ยวมันจะไวเอ้ยมันจะช้ามันจะไวเหี้ยอะไรเออลิ้นเลิ้นแม่งไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเหมือนแดกมาเมาเมาเลย <laughs> ช่างมัน อันดับที่เก้านะผมคือก็ นี่เป็นโคนี่แชมเปญนะครับผม เป็นตัวที่แบบนะ แม่งคือดี คือดีอยู่ ดีเลยก็ได้นะผมถ้าใส่เกียร์ดีๆเนี่ย เออเพราะว่า skill หนึ่งแชมเปญน่ะมันจะแบบยิงแบบปิ้ว ยิงเหมือนแบบ ไอ้เหี้ยมึงจะโกงไปไหนวะ แต่ว่ายิงไปปุ๊บบางตัวอาจจะไม่โดนไงเออ แต่ว่าระยะมันไกลไกลมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยิงปุ๊บ ทะลุทะลุอมตะทะทะลุทะลุ ภาษาไทยไอ้เหี้ยติดอยู่ลำคอ กลืนน้ำลายกัน ไม่ต้องรีบชายเอ๋ย คือยิงไปปุ๊บทะลุอมตะ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่นะครับผม เสร็จปุ๊บ ก็ทำให้ศัตรูติดพิษ เป็นเวลาแปดวิติดติดพิษ เป็นเวลาแปดวิ โอ้ย ลิ้นแม่งไม่ไหวแล้ววะ ไม่ถ่ายใหม่ด้วย โอ้โห กูบอกเลยกูขี้เกียจ <laughs> กูขี้เกียจแล้วผม แล้วก็ skill สองครับผมคือสร้างความแม่นยำ เพิ่มความแม่นยำสร้างความแม่นยำสุดยอดเลยอัด เพิ่มความแม่นยำทักษะนะครับผมคือแบบ จะยิงแม่นขึ้น เออ เริ่มบรรลัยไส้นะครับผมแล้วก็อันนี้ด้วยเพิ่มความเร็วการโจมตีก็ดีนะครับผม อันดับที่แปดนะครับผมคือบอสจอเข้นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัว เอ่อยกเลิกทักษะอมตะศัตรูที่ บูมนะ ตอนนั้นเรียกได้ว่าสายเติมสายฟรีที่อะไรก็ใช้กันหมดนะครับผม แต่ตอนนี้เริ่มห่างหายไปแล้ว เพราะว่ามันเออมีตัวอื่นที่ดีกว่า แต่ก็เรียกได้ว่าสายฟรีก็ยังใช้ได้นะครับผมเป็นตัวแทงด้วยนะเรียกได้ว่าดี skill แรกเนี่ยคือแบบสามารถเอามา combo กับเอมิเลียกับไอซ์ได้นะครับผมก็คือ เปลี่ยนจากการโจมตีปกติกลายเป็นโจมตีพื้นที่ก็คือแบบโจมตีแบบ เป็นหมู่อ่ะเออ คือดีนะครับผม เพราะว่าไอเอมิเลียกับไอซ์เนี่ยมันตีแบบติดคีไงเออ ก็ไปช่วย buff ให้มันแบบเออตี เป็นวงกว้าง จะได้ล้มๆกัน ส่วน skill สองนะครับผมคือ สร้างความเสียหายลงในพื้นที่ สี่พันเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสามวิเลยนะ เออ คือดีนะ สามวิ กูไม่แปลกใจเลยนะครับผมว่าทำไมตัวอื่นถึงเอามาแทนบอสเคได้ครับผมไอ้เหี้ยแม่งแค่สามวิ เอาไม่เป็นไร แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นด้วยนะครับผมกระเด็นถอยหลังไป มาถึงตัวที่เจ็ดนะครับผมอันดับที่เจ็ด นี่ครับผม ยืนหนึ่งเรื่องการ การบินตลอด ทุกซีซั่นเลยนะครับผม กับโคนี่เอ้ยโคนี่ไอ้เหี้ยโคนี่ โคนี่เฉยไอ้เหี้ยแซลลี่อัศวินนะผมแซลลี่หมักลุก นะเรียกได้ว่าเป็นตัวการบินที่ดีมากๆมากๆแบบมากๆเลย เพราะว่าไอ้ skill เนี้ย พระเอกเลย skill เนี้ย มันจะทำให้ unit บินน่ะคือมันมัน มัน skill ได้แค่ unit บินอะเออไอ้เหี้ยกูจะติดอ่างทำไมวะไอ้เหี้ย กูอยู่กับเพื่อนฝูงมาตั้งนานกูพูดกูไม่เคยติดอ่างเลยไอ้เหี้ยพอกูมาทำคลิปทีโอ้โหไอ้เหี้ย ติดแม่งยับยับเลยช่างมันนะครับผม ก็คือมันจะทำให้ unit บินนั้น ถอยหลังไปอะ ถอยไปแบบน่าจะกลาง map หรือไม่ก็แบบเออท้ายๆเลยอะ เหมือนเล็มอะ คือดีครับผมทำให้ ตัวบินอะมันเข้าใกล้บ้านเราได้ช้าลง นะครับผม ส่วน buff นี่ก็ไม่มีอะไรมากไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไปกันเร็วๆเลยอันดับที่หกนะครับผมหกหรือเปล่าวะเออหกมั้งเฮียหกหกแหละเออ นั่นก็คือ ตัวบินนะผมโอ้โหเป็นเลียวนาด รถไฟด่วน นะครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัวบินที่ ตอนนั้นที่มันเข้ามาใหม่ๆนี้ นิยมนะเออเพราะว่าท่านี้นะผมเป็นตัวตัวบินที่แบบ ตัดตัดกันได้อะเออคือดีนะผม ยังไม่พอมันสามารถยกเลิกทักษะอมตะศัตรูได้ด้วยเออคือแบบแม่งดีอะเออ แล้ว skill buff มันเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากนะครับผมแม่ง buff แค่ตัวบินด้วยกันเองนะครับผม อันดับที่ห้าเนี่ย เนี่ย ผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องแบบพูดว่าเฮ้ยอันดับห้าแม่งบาวตัวตลกไม่ใช่ แซลลี่หน้าไม้ครับผมโอ้โหแซลลี่หน้าไม้เนี่ยมันไม่ได้แบบถึงมันจะทะลุอมตะใช่ไหมสอง skill เลยแล้วก็เพิ่มแร่ด้วยทำไมมึงอันดับห้าวะ อ้าวก็ใจกูคิดว่าอันดับห้าไงมันคิดว่าแบบเออ ไม่ค่อยอะไรมากนะครับผม โหเรียกได้ว่า ผิดหวังกันไปตามๆกันแน่นอนนะครับผมอันดับห้า แต่ว่า skill มันก็จี๊ดจ๊าดนะเออ skill มัน แรงด้วยแล้วก็มีประโยชน์ แต่อันดับห้าพอแล้วเพราะว่าอันดับต่อไปนะครับผมอันดับสี่ของเรา บอกก็เลยว่า โหนะเออคือเก่ง มึงมาทีไรเนี่ยมึงเก่งแน่นอนนะผมก็คือ แซลลี่เฮด นะครับผม เรียกได้ว่าแค่แปดดาวก็ใช้ได้แล้ว มึงส่งไปแบบโง่ๆเลยแล้วแม่งปล่อยไป เพราะว่า skill แรกมันเนี่ย แม่งทำให้ชะงักสิบวิคือแบบมึงยืนงงในโรงตีนไปสิบวิอ่ะเออ ถ้ามันแบบใส่แม่นยำ skill นะท่านผู้ชมมึงคิดภาพเลยไอ้เหี้ยแบบแม่งกลูกันมาแซลลี่เฮดเปี้ยงไอ้เหี้ยแม่งตันสิบวิอ่ะเออ ตันสิบวิไม่พอแม่งมึงอมตะหรือเหี้ยอะไรก็ตาม มึงไม่มีผลนะ คือโกงไอ้เหี้ยเป็นตัวฟรีที่โกงนะครับผมอยู่ในตู้ตลอดคือสุ่มได้ตลอดนะครับผม ส่วนในพวก skill นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมพระเอกอยู่ที่ skill หนึ่งนะครับผม คือดีอะ มาถึงอันดับที่สามนะครับผม อันดับที่สามเนี่ย ผมบอกกันเลยว่าต้องยกให้เขาจริงๆเลยครับผมนั่นคือบาวตัวตลกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น skill buff หรือว่า skill โจมตีของเขาเนี่ยโอ้โหกูบอกเลยว่าทั้งแรงทั้งเกรียนนะครับผม skill buff เนี่ย คือมึงสามารถสะท้อนความเสียหาย กลับไปได้ เออมึงใส่มาปุ๊บ บาวตัวตลกแม่ง buff อยู่ ใส่มา มึงตายเองไอ้เหี้ยคือแบบ โกงอ่ะ เออ แล้วเพิ่มการใช้ทักษะด้วยนะครับผมถึงจะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่ก็ อย่างน้อยก็เพิ่ม เออ อย่างน้อยมันก็เพิ่มนะครับผม ก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะด้วย เออ มาถึง skill สองเป็น skill พระเอกแบบ นะ พระเอกช่องเจ็ด <laughs> คือมึงเห็นบ่อยๆ เอาง่ายๆ ก็คือเป็นการหยิบกล่องขึ้นมาแล้วก็ปาดหน้าของ ฝั่งศัตรูนะครับผมทำให้ศัตรูนั้น กลายเป็นกล่องนะครับผมสิบสองวิก็คือแบบเกรียนกว่าเมื่อกี้ไอ้เหี้ยคือแบบเมื่อกี้ stun สิบวิมึงเจอนี้หน่อยมึง combo คู่กันอ่ะโอ้โห มึงเล่นไงอ่ะน้อง มึงเล่นยังไงอ่ะมึงยืนงงไม่พอมึงกลายเป็นกล่อง แล้วก็ กลายเป็นกล่องไม่พอนะ แม่งแรงด้วยไอ้เหี้ยคือแบบมึงปาปุ๊บมึงตายนะครับผมถ้าอัพเป็น hyper ในสี่พันเลยแต่ว่า ลดทอนการเป็นกล่องขึ้นมา ขึ้นมาเหี้ยลงมาเออนะเริ่มลิ้นพันแล้วต้องรีบอันดับที่สองนะครับผม ผมว่าท่านผู้ชมต้องคิดเหมือนอันดับห้าคือแบบเหี้ยอันดับห้านะว่าต้องเป็นตัวนี้ เจอกูเหลี่ยมอันดับสองนะครับผม เป็นโคนี่มัธยมปลายนะครับผมโอ้โหผมว่าน่าจะเออ คิดกันว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละเออแต่กูพูดไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ความเกรียนอะนะไม่ใช่ skill นะครับผมแต่เป็นพลังแฝงความสามารถของมันครับต่อต้านพายุคือแบบเห็นหลายคลิปไหมที่ผมพูดว่าเออเชื่อคนนี้รถถังแม่งเอาอ่ะก็คือตัวนี้นะครับ ไอ้คือทั้ง skill มันแบบโอ้โห เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ buff โอ้โห buff แหลกอ่ะเออไอ้เหี้ย buff แหลกไอ้สัสคือเอเลน คือเป็น buff เอเลนแต่ดีดีกว่าแต่ไม่มีอมตะ ไม่มีอมตะ skill skill buff เลือด แบบเพิ่มเลือดไม่มีแต่ว่าไป skill นี้แทนก็แยกๆกันก็ดีนะครับผม เกียร์แบบเกียร์นี่เหี้ยคือแบบ สมมุติว่าถ้าคุณแบบกดหน้าป้อมเขา แล้วเขาแบบ combo ล้างผลาญมาพายุมาปุ๊บแล้วเขากด blizzard แช่แข็งคุณมาแล้วคุณ แล้วลูกไฟ คุณคิดได้เลยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วแม่งตายแน่นอนแต่ถ้าคุณมีเหี้ยนี่นะไอ้สัตว์แล้วแม่งแบบ <laughs> ไปยืนอยู่หน้าป้อมเขาไอ้เหี้ยคือแบบแม่งเกรียน ไม่เกียร์คือแบบโอ้ จบแล้วสินะฝั่งนู้นมึงแพ้แล้วแหละเออโดนกู combo นรกไม่ใช่ครับผมไอ้เหี้ยเกมพลิกไอ้สัสโดนไอ้เหี้ยนี่ยืนอืมเรียกว่าดีดีมากๆดีเหี้ยกูอวยอวยสุดใจว่าเป็นลูกรักกูนะครับผมยังใช้อยู่ นะ และอันดับหนึ่งครับผมแบบเอาซาวไปแบบอลังการอลังการเลยเหี้ยกูว่า แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเกียร์นะว่ากับตัวเหี้ยนี่แล้วนั่นคือ นั่นก็คือ เนี่ยแซลลี่ดาวินชีนะครับผม จิตรกรระดับหนึ่งของโลกในชีวิตจริงไม่พอ อยู่ในเกมมึงเหี้ยจริงๆเลยมึงโกงเหี้ยๆเลยนะ ก็คือ skill หนึ่งเขาครับไอสัตว์สร้างความเสียหายพันเปอร์เซ็นต์เออไม่เท่าไหร่ห้ามศัตรูใช้ทักษะสิบวิอ่ะไอ้เหี้ยเกียนมาแล้วแถมยัง ไปก๊อปฝั่งตรงข้ามคือแบบแม่งไอ้เหี้ย ของคนนี้เศรษฐีนี่มันต้องใกล้ไงแต่ ของดาวินชีเนี่ยมึงใส่เป็นตีไกลใช่ไหมไอ้เหี้ยมันก็เสกตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ย สมมุตินะคุณมีดาวินชีเนี่ยสี่ตัวไปดูคลิปเพื่อนผมได้ ถ้าคุณมีตัวก๊อปสี่ตัวนะมันจะเป็นยังไงไปดูได้นะครับผมเดี๋ยวแปะ แบบไอ้นี่คลิปมันไว้เออ นะครับผม คนเหี้ยอะไรมันจะแบบมึงเกลียดมึงเกลียดโทรศัพท์มึงก็ให้กูเล่นก็ได้เพื่อนเออช่างมันนะ เรียกได้ว่าไอ้เหี้ยคนเขา ต้องแช่งกันว่าขอให้มึงตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตก ตกสอบสอบตกขอให้คางคกกัดเหี้ยอะไรก็ตามแม่งแบบหูย ต้องแช่งให้แม่งแบบ ก๊อปไม่ติดอ่ะเออถ้ามึงก๊อปติดบันไลไอ้เหี้ยแล้วก๊อปทีแม่งไม่ได้ ง่ายๆนะ แม่งก๊อปยากอยู่นะเออ ความสามารถมันก๊อปยากอยู่นะแต่ก็พอมึงก๊อปติดทีเนี่ยบอกเลยว่าบันไล <laughs> บันไลเหี้ยๆโอ้โห เรียกว่าเหี้ยจัดนะผมตัวนี้เป็น the best เลยนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับให้กับช่องเพื่อนผมเอ้ยไม่ใช่ช่องกูสิ กดให้ช่องกูนะครับผมเออเพื่อที่เป็นกำลังใจให้สายฟรีขี้โลกนั้น ได้ผลิตคอนเทนต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสาระเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของสายฟรีกันเองนะครับผมโอ้โหแชร์ๆกันนะครับผมสาระข้อมูล ก็ไม่มีอะไรนะครับม้าที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะว่าลาลิ้นพันสวัสดีครับ